นี่นี่นี่พวงมาลัยมันทำงานเอง เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะพามาชมรถยนต์ค่ายน้องใหม่ที่เข้ามาตีตลาดในไทยเมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่ณตอนนี้รถคันนี้ได้เข้ามาที่โชว์รูมของร้าน เอ พลัส Auto ของเราแล้วค่ะ คันนี้เป็นรถยนต์ Haval ค่ะ รุ่น Jolion Ultra นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ อย่างที่บอกไปรถเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้ว แต่ณตอนนี้มีอยู่ที่โชว์รูม เอ พลัส Auto แล้วค่ะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ ทางค่ายเขาเนี่ยได้เคลมไว้ว่าเป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีเลย เราไปชมกันเลยค่ะ กระจังหน้าแบบ Diamond Grille ค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด หก ตำแหน่งนะคะ และกล้องมองหน้าค่ะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ของ Adaptive Cruise Control ด้วยค่ะ ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ และในส่วนของตรงนี้นะคะ แผงไฟตรงนี้เนี่ยสามารถปรับเป็นไฟเลี้ยวได้ด้วยค่ะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ จะระบุสัญลักษณ์ HEV ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นระบบไฮบริดค่ะ และในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ และก็มีตัวกล้องที่สำหรับมองรอบคันด้วยค่ะ ล้อแม็ก two-tone ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ มาพร้อมกับดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะคะ และสิ่งที่บ่งบอกความเป็นตัวท็อปของเขานะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ คิ้วโครเมียมด้านข้าง ระบุ Haval ไว้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นค่ะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะ และก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง หก ตำแหน่งเช่นกันค่ะ ตัวกุญแจนะคะจะเป็นแบบ Smart Keyless Entry ค่ะ ซึ่งที่ตัวกุญแจเนี่ยจะระบุยี่ห้อรถ Haval ไว้ด้วยนะคะ เราสามารถล็อกและปลดล็อกผ่านเซ็นเซอร์ที่มือเปิดประตูได้เลยค่ะ ในส่วนของประตูนะคะก็มี น้ำหนักค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ ตัวแผงประตูด้านในนะคะ จะตกแต่งด้วยลวดลายที่ดูสวยงามนะคะ ตัวนี้เป็น soft touch แล้วก็มีตัวล็อกปลดล็อกตรงนี้ได้เลย กระจกเป็นสวิตช์หมุนสำหรับกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็สวิตช์กระจกตรงนี้สำหรับภายในของรถยนต์คันนี้นะคะ ถูกออกแบบไว้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ ตัวเบาะของผู้ขับขี่นะคะ จะเป็นการปรับที่เป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยจะเป็นหน้าสัมผัสที่เป็นหนัง ตรงกลางของเบาะผู้ขับขี่เนี่ยค่ะ จะสามารถระบายความร้อนได้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวพลอยจะพามาชมด้านในกันนะคะ ว่าภายในของรถคันนี้เนี่ยนั่งแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะ ตัวเบาะนะคะของผู้ขับขี่อ่ะเวลานั่งอ่ะจะรู้สึกว่า เออมันกระชับมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบสบายในการขับขี่นะคะ ด้วยความที่เป็นรีโมทเป็นแบบ Smart Keyless Entry เราก็แค่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลย ตัวเกียร์ของรถรุ่นนี้นะคะ ตัวเกียร์เขาจะเป็นแบบเป็นแบบหมุนน่ะมันก็ดูดูแปลกตาไปนิดนึง แต่ก็ใช้งานง่ายค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะคะ ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของ Adaptive Cruise Control ด้านซ้ายก็จะเป็นระบบสั่งการด้วยเสียง รับสายวางสาย หรือปรับตัวในส่วนของเครื่องเล่นได้ด้วย และในส่วนของหน้าจอของรถคันนี้นะคะ เขาแบ่งการทำงานมาเป็น สอง ส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวจอ Android และก็จอตัวนี้เป็นจอ ที เอฟ ที สำหรับผู้ขับขี่ ก็จะระบุไว้หมดเลยว่ารถคันนี้เนี่ยมีการเปิดประตูบานไหน ปิดประตูบานไหนอยู่บ้าง เนี่ยมีผู้โดยสารนั่งอยู่ตำแหน่งเบาะตรงไหนบ้าง และในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะคะ เป็นจอ Android ขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ เราสามารถตั้งค่ารถยนต์เนี่ยผ่านตัวจอตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จอตัวนี้จะมีระบบแผนที่นำทางให้ อันนี้เราสามารถกดเลือกการตั้งค่านะคะ เราก็ตั้งค่าได้เลยว่าโหมดการขับขี่ของรถคันนี้เราต้องการตั้งเป็นโหมดไหน จะเป็นโหมดมาตรฐาน โหมดสปอร์ต โหมดประหยัด หรือโหมดหิมะ ในส่วนของโหมดหิมะเนี่ยค่ะสำหรับประเทศไทยเรานะคะ จะใช้ในกรณีที่ฝนตกหนัก โหมดพวงมาลัยนะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าต้องการแบบเบาแบบสบายหรือแบบสปอร์ต รถคันนี้ยังสามารถสั่งการผ่านระบบเสียงได้ด้วย สวัสดี Haval
ฉันฟังอยู่
เปิดซันรูฟ
กำลังเปิดซันรูฟ
เมื่อเราสั่งการให้เขาเปิดซันรูฟอะค่ะ เขาจะเปิดพร้อมกันทั้งคู่เลย ก็คือในส่วนของซันรูฟแล้วก็ตัวม่านบังแดดนะคะ แต่เวลาปิดแยกการสั่งการกันนะคะ และในส่วนของเพดานด้านหน้านี้นะคะ มาพร้อมกับช่องเก็บแว่นตาหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ยังมีสวิตช์ในการเปิดปิดม่านบังแดดหรือซันรูฟนะคะ สามารถใช้งานแบบ manual ผ่านช่องทางตรงนี้ได้เลยค่ะ กระจกมองหลังนะคะ มาพร้อมกับระบบตัดแสงให้ออโต้ค่ะ และก็ตัวกล่องสีดำด้านหน้านี้นะคะ จะซ่อนตัวเซ็นเซอร์สำหรับความปลอดภัยของรถยนต์รุ่นนี้ไว้นะ และในส่วนของคอนโซลตรงกลางนี้นะคะ ถูกออกแบบมาแบบเรียบง่ายดูไม่เยอะ ในช่องตรงนี้เราอาจจะวางของที่เป็นแบบกุญแจรถก็ได้ ช่องตรงนี้ก็โทรศัพท์มือถือก็ได้ และนอกจากพอร์ต ยู เอส บี ที่ทางรถมีมาให้เราแล้วนะคะ เขาก็ยังเพิ่มในส่วนของแท่นชาร์จ wireless มาให้เราวางลงไปตรงช่องตรงนี้ได้เลยนะคะ การชาร์จตรงนี้จะแสดงผลที่หน้าจอจะระบุเลยค่ะว่าขณะนี้กำลังมีการชาร์จแบตเตอรี่อยู่ แล้วก็status ของแบตเตอรี่เราตอนนี้อยู่ที่ประมาณไหน และในส่วนของที่นั่งของผู้โดยสารแถวหลังนี้นะคะ ถูกออกแบบมาให้นั่งได้สบายค่ะ ก็ค่อนข้างจะกว้างขวางพอสมควรนะคะ แล้วก็ด้วยความสะดวกสบายยังสามารถชาร์จแบตมือถือได้ด้วย จะมีตัวช่อง ยู เอส บี มาให้นะคะ มีช่องแอร์หลังค่ะ ในส่วนของเบาะก็ยังสามารถวางแขนหรือวางแก้วน้ำได้นะคะ ไม่ว่าจะขับขี่ไปทางไกลทางใกล้เนี่ยสามารถนั่งได้สบายเช่นกันค่ะ ฝาท้ายของรถคันนี้นะคะ แค่สัมผัสค่ะ กดปุ่มนิดเดียวเอง รถก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลย ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระตรงนี้นะคะ เราสามารถถอดแผงบังตานี้ออกได้ค่ะ กรณีที่เรามีสัมภาระเยอะนะคะ แล้วก็นี่เลย ถ้าเปิดขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นชุดช่วยเหลือฉุกเฉินกรณียางแตกยางรั่วนะ และการปิดก็ยังสามารถปิดได้ง่ายๆค่ะ แค่กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเท่านั้นเลย ค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้พลอยจะพาไป test drive รถคันนี้กันนะคะ ไปเลยค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ จะแตกต่างจากรถญี่ปุ่นทั่วๆไปนะ เพราะว่าอันดับแรกเลยในส่วนของไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวของรถคันนี้จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นที่ปัดน้ำฝน อย่าสลับกันนะ การขับขี่ด้วยโหมดสปอร์ตอะค่ะ จะทำให้เรารู้สึกว่าคันเร่งมันเบาลง แล้วก็มันมีความแรง ของรถมากขึ้น แล้วก็เนี่ยเวลามีรถ ขับแทรกขึ้นมา หรืออยู่ในช่วงของมุมอับสายตาเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์เตือนเราอยู่ที่กระจกมองข้างทั้งสองด้านเลยทั้งซ้ายและขวานะคะ ในส่วนของตัวกล้องนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เราก็จะเห็นเลยว่ารอบตัวรถของเราเนี่ยพื้นที่ที่เราจอดอยู่มันลักษณะเป็นยังไง มีสิ่งกีดขวางอยู่ไหม บางทีอาจจะมีแบบอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันขวางขวางอยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นนี่ค่ะ ตัวกล้อง กดแล้วก็ดูได้เนี่ยค่ะ อยากจะมองด้านข้างรถของ ตอนเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ หรือจะมองจากมุมอื่นเนี่ยเราสามารถเลือกปรับมุมได้เลย เขาก็จะมีการแจ้งเราด้วยว่าเนี่ยเส้นทางที่เรากำลังขับขี่อยู่เนี่ยค่ะ มันมีป้ายจราจรแบบไหน จำกัดความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ ก็จะขึ้นอยู่ตรงตรงกระจกนี้เลย อ่านี่ระบบเตือนการออกนอกเลนก็จะทำงานด้วย นี่นี่นี่พวงมาลัยมันทำงานเอง เนี่ยค่ะ เวลาเราออกนอกเลนนะคะ พวงมาลัยเขาก็จะกำหนดเอง อย่างนี้เลย ถ้าเกิดเรา มีการออกนอกเลนเหมือนเราต้องการเปลี่ยนเลนกระทันหันโดยที่เราไม่ตีไฟเลี้ยวอะค่ะ พวงมาลัยของรถเนี่ยมันก็จะล็อกการทำงานการการทำงานที่ออกนอกเลนของเรา เป็นข้อดีอย่างหนึ่งในการขับขี่ก็นี่เราหลับใน แต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับเส้นแบ่งเลนด้วยนะคะ เส้นแบ่งเลนบนท้องถนนเนี่ยจะต้องชัดเจนพอสมควรค่ะ ตอนนี้นะคะพลอยปรับโหมดการขับขี่เป็นแบบโหมด Eco หรือโหมดประหยัดนะคะ ก็จะรู้สึกอืดกว่าโหมดสปอร์ตนิดนึงก็ไม่ได้เยอะมาก ขับชิลๆได้ ช่วงขณะที่มีการปรับโหมดอะค่ะ จะรู้สึกว่ารถเขาค่อยๆทำงานแบบค่อยๆปรับระดับไป พอปรับมาเป็นโหมดหิมะเนี่ยมันก็จะอืดขึ้นแล้วก็รู้สึกรถหนักมากขึ้นค่ะ การเข้าโค้งถือว่าเข้าโค้งได้ดีนะคะ นิ่มพอสมควร รู้สึกว่าไม่แบบกระชากมากเกินไปค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่รถคันนี้มีแล้วรู้สึกว่ามันว้าวมากเลย มันมีโหมดคันเร่งอัจฉริยะนะคะ เราสามารถเปิดหรือปิดการทำงานก็ได้ ตอนพลอยกำลังจะติดไฟแดงเนาะพลอยก็ปล่อยคันเร่ง แล้วเหมือนรถอ่ะมันมีแรงช่วยในการเบรกให้อะทำให้ผู้ขับขี่ไม่เหนื่อยค่ะ และเดี๋ยวนะคะพลอยจะลองเทสระบบการถอยจอดอัตโนมัติเนาะ
โปรดเหยียบเบรก
อ่า นี่คือเขาบอกให้เราเบรก
ปล่อยพวงมาลัย กดสวิตช์จอดรถค้างไว้สองวินาทีเพื่อเริ่มจอดรถอัตโนมัติ
อ่า
โปรดปล่อยสวิตช์
อ่านี่ค่ะ
โปรดปลด กำลังจอดรถอัตโนมัติโปรดทราบพร้อมที่จะเบรกได้ตลอดเวลา
อันนี้ อันนี้ โอ้โหมันเบรกเองค่ะ
กำลังจอดรถอัตโนมัติ โปรดทราบพร้อมที่จะเบรกได้ตลอดเวลา
อืมอันนี้ถึงแม้ระบบเขาจะถอยจอดให้เราอัตโนมัตินะ แต่ว่าเราก็ต้อง standby รอเหยียบเบรกอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่า อะไรมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้แหละ แต่ในเรื่องของความแม่นยำของการถอยจอดของเขาเนี่ยพลอยว่าค่อนข้างที่จะโอเค แต่ในส่วนของการเบรกอ่ะอาจจะมีการกระชากบ้างเล็กน้อย นี่เขาจอดแล้ว แต่ว่าเขายังไม่พึงพอใจ เพราะว่าดูจากช่องแบ่งเลนเนาะ ชิดซ้ายไปมากเกินอะไรเงี้ยชิดขวามากเกิน อ่าเรียบร้อยค่ะ Haval Jolion ตัว Ultra เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์น้ำมันผสมกับระบบไฮบริดค่ะ สามารถใช้งานได้อย่างประหยัดมากยิ่งขึ้น และสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์รถสวยพร้อมใช้ไม่บานปลาย แวะเข้ามาชมรถและก็ทดลองขับได้ที่ร้าน เอพลัส ออโต้ ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ